สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านด้วยนะครับ เช้านี้คนเกษตรมือใหม่ <laughs> ก็มาตัดหญ้าแต่เช้าๆเลยครับวันนี้ เช้าขึ้นมาก็ตัดหญ้านะครับ ก็เป็นการตัดหญ้าให้กับทุเรียนต้นที่อยู่ที่บ้านนะครับ นี่ครับตัดกองไว้นะครับนี่นะ มาดูทุเรียนต้นนี้กันนะครับ ต้นที่ผมได้ตัดหญ้า ที่ปลูกไว้ที่บ้าน นี่นะครับ การตัดหญ้า เพราะว่าหญ้ามันยาวนะครับหญ้ามันยาวก็เลย ไม่ได้ตัดนะครับ วันนี้ก็มาตัด แต่การตัดเนี่ยก็ จะตัดไว้ที่แบบนี้นะครับเพื่อนเนาะ จะเหลือที่บริเวณขอบโคกเขาเนี่ยจะเหลือไว้นะครับ เพราะว่า ทุเรียนที่ปลูกที่บ้านเนี่ยมัน บรรยากาศกับที่สวนมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ในบ้านมันอาจจะร้อนกว่าอะไรประมาณนี้ผมก็ทำไปประมาณอย่างนี้นะครับ วิธีการทำ ก็แล้วแต่เราจะทำนะครับ ส่วนที่ผมก็ทำแบบนี้นะครับ ถ้าต้นไม้มันโตได้เนี่ยก็ทำไปนะครับเพื่อนๆเนาะ แต่ข้างในก็ยังเผื่อไว้อยู่นะครับ ก็ยังไม่เตียนนะครับเพื่อนนี้เนาะ ก็ยังไม่เตียนแต่ขอบเนี่ยก็ให้เขารักษาความชุ่มที่บริเวณขอบโคกนะครับ ก็คือเมษา เดือนเมษายนเนี่ยที่จะเข้ามาเนี่ยมันก็คงจะร้อนแน่นอนนะครับ เมษาเนี่ย ก็เผื่อไว้นะครับ ก็ให้บริเวณขอบเขาเนี่ยชุ่มไว้ก่อนนะครับ ชุ่มไว้ก่อน แต่ข้างในเนี่ยเรารดน้ำอยู่แล้วนะครับ รดน้ำแล้วก็เดี๋ยวหญ้ามันก็ขึ้นนะครับ เดี๋ยวหญ้าก็ขึ้นมา ก็ แล้วแต่วิธีการ ทำของแต่ละคนนะครับ แต่ผมจะทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนาะ เนี่ย ทุเรียน ต้นนี้ต้นที่อยู่ที่บ้านเนี่ยครับตอนนี้ใบก็สวยนะครับ ใบอ่อน ยอดอ่อนใบอ่อนก็ออกมานะครับนี่ มาเป็นยอด มันย้อนแสงนะครับย้อนแสง นี่นะครับ อยากให้เพื่อนดู ก็ปลูกไว้แบบ ไม่ค่อยจะได้ดูแลเท่าไหร่นะครับ ก็ตัดหญ้าก็มาตัดนะครับ ก็ส่วนมากก็ใช้เวลาอยู่ที่สวนนะครับ ใบอ่อนใบอะไรก็ ใบชุดนี้เขา ตามที่ผมทำคลิปไปรอบก่อนก็เขาก็กำลังแตกออกมานะครับ แทงยอดแทงใบออกมาใบชุดนี้ก็เลย ตอนนี้ก็แผ่ นี่แผ่ใบ ใบสวยนะครับ สวยอยู่นะครับ ก็ใบก็ใช้ได้อยู่นะครับ เพื่อนเนาะเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ใบก็สวย ใบอ่อนนะครับกำลังจะเข้าสีเนี่ยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆมันเป็นวิธีการของแต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ การทำนะครับ นี่ครับเพื่อนๆต้นนี้ นี่นะครับ ยอด ให้เพื่อนๆดูยอดนะครับ ยอดอ่อน นะครับ สวยนะครับ สวยงาม ถือว่าสวยงามอยู่นะครับ ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะครับเพื่อนเนาะ นี่ครับ ให้ปุ๋ยให้อะไรก็ให้ตามปกติ เวลาให้น้ำก็ใช้บัว <laughs> บัวรดรอบๆนี่ครับ วันนี้ก็ตัดหญ้า แบบนี้นะครับ เป็นวิธีการทำนะครับ แบบนี้นะครับที่ผมทำนะครับ ก็ มันไม่มีวิธีการทำที่ตายตัวนะครับเพื่อนไม่มีวิธีการทำที่ตายตัวก็ทำไปนะครับ ต้นไม้จะโตได้ก็ทำไปนะครับ แล้วแต่ภูมิปัญญาใครนะครับจะทำ ผมก็ทำแบบนี้ ขอบคุณครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปนี้ คนเกษตรมือใหม่ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ